ก็ไปนั่งภาวนาก็เกิด ก็ขนาดเหลือความว่างนะ มันยังเกิดนิมิตขึ้นมาแล้ว นิมิตขึ้นมาก็ ให้หลวงปู่ดูลพิจารณาสัพเพสังขาราสัพเพธัมมาอนัตตาติ แม้ธรรมทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง ช่วงนั้นหลวงปู่ก็มีนิมิตขึ้นมาว่าตัวเองเป็นพระประธานทั้งองค์ เกิดขึ้นขนาดจิตว่างแล้วยังมี เกิดเป็นพระประธานทั้งองค์ฮะแต่นั้นก็หลวงปู่มั่นก็เลย มาปรากฏคล้ายๆเหมือนก็เป็นเสียงหลวงปู่มั่นตอนนั้น ให้เรามาพิจารณาไอ้รูปที่เกิดขึ้นนั้นเป็นของไม่เที่ยง มีเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปแม้แต่รูปมันเป็นพุทธเจ้าก็เหมือนกันแต่ก็ไม่เที่ยงทั้งนั้น หลวงปู่ดูลท่านก็มาดูรูปรูปก็ละลายไปเหลือแต่ความว่างเหมือนเดิม ตอนนี้ปัญหาก็ถามว่าหลวงปู่มั่นมาโปรดหลวงปู่ดูลไหมไม่ใช่ครับ คืออำนาจศรัทธา อำนาจศรัทธาหลวงปู่ดูลนะก็เหมือนเราอำนาจศรัทธาธรรมธรรมก็ย่อมรักษาเรา จิตท่านเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วเราคุยกันก็ถึงอาตมามาภาวนาเป็นเสร็จแล้วก็อาตมาใช้ วันที่หนึ่งกับวันที่สอง ที่จิตอาตมาไปสู่ความว่างเหมือนหลวงปู่ดูลนี่แหละ คราวหลังที่เรา เขียนหนังสือขึ้นมาก่อนหลวงปู่จะตายนะ ก่อนหลวงปู่จะตายเนี่ยเรารวบรวมคำเทศท่าน ตอนนี้จิตที่ทงออกนอกเป็นทุกข์ คือก็เรียกเป็นสมุทัย จิตเห็นจิตแจ่มแจ้งเป็นมรรค จิตทรงออกนอกเป็นสมุทัย จิตเห็นจิตแจ่มแจ้งเป็นมรรคผลนั้นเกิดจากจิตเห็นจิตแจ่มแจ้งเป็นนิโรธคือความดับทุกข์นั้นนะ นั่นคืออยู่ข้างในหมด ก็ไปนั่งภาวนาก็เกิด ก็ขนาดเหลือความว่างนะ มันยังเกิดนิมิตขึ้นมาแล้ว นิมิตขึ้นมาก็ ให้หลวงปู่ดูลพิจารณาสัพเพสังขาราสัพเพธัมมาอนัตตาติ แม้ธรรมทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง ช่วงนั้นหลวงปู่ก็มีนิมิตขึ้นมาว่าตัวเองเป็นพระประธานทั้งองค์ เกิดขึ้นขนาดจิตว่างแล้วยังมี เกิดเป็นพระประธานทั้งองค์ฮะแต่นั้นก็หลวงปู่มั่นก็เลย มาปรากฏคล้ายๆเหมือนก็เป็นเสียงหลวงปู่มั่นตอนนั้น ให้เรามาพิจารณาไอ้รูปที่เกิดขึ้นนั้นเป็นของไม่เที่ยง มีเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปแม้แต่รูปมันเป็นพุทธเจ้าก็เหมือนกันแต่ก็ไม่เที่ยงทั้งนั้น หลวงปู่ดูลท่านก็มาดูรูปรูปก็ละลายไปเหลือแต่ความว่างเหมือนเดิม ตอนนี้ปัญหาก็ถามว่าหลวงปู่มั่นมาโปรดหลวงปู่ดูลไหมไม่ใช่ครับ คืออำนาจศรัทธา อำนาจศรัทธาหลวงปู่ดูลนะก็เหมือนเราอำนาจศรัทธาธรรมธรรมก็ย่อมรักษาเรา จิตท่านเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วเราคุยกันก็ถึงอาตมามาภาวนาเป็น เสร็จแล้วก็อาตมาใช้ วันที่หนึ่งกับวันที่สอง ที่จิตอาตมาไปสู่ความว่างเหมือนหลวงปู่ดูลนี่แหละ คราวหลังที่เรา เขียนหนังสือขึ้นมาก่อนหลวงปู่จะตายนะ ก่อนหลวงปู่จะตายเนี่ยเรารวบรวมคำเทศท่าน ตอนนี้จิตที่ทงออกนอกเป็นทุกข์ คือก็เรียกเป็นสมุทัย จิตเห็นจิตแจ่มแจ้งเป็นมรรค จิตทรงออกนอกเป็นสมุทัย จิตเห็นจิตแจ่มแจ้งเป็นมรรคผลนั้นเกิดจากจิตเห็นจิตแจ่มแจ้งเป็นนิโรธคือความดับทุกข์นั้นนะ นั่นคืออยู่ข้างในหมด